ต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ King Coffee นะครับผม ร้านกาแฟที่เอาสถานีรถไฟเก่านะครับ อย่างสถานีรถไฟตลิ่งชัน เอามาทำเป็นร้านกาแฟครับ ตัวร้านเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหมือนสถานีรถไฟนะครับผมเอามาทำนะครับ แต่ว่าติดแอร์นะ สบายๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับผม ซึ่งตัวร้านกาแฟเองเนี่ยครับก็จะอยู่ ติดกับสถานีรถไฟตลิ่งชันจริงๆนะครับ ที่ย้ายไปเป็นอาคารใหม่นะครับ ตรงนู้นนะครับผมในนี้ก็มีอาคารใหม่แบบนั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้นะครับ จอดรถยนต์ได้มอเตอร์ไซค์ได้สะดวก แต่ร้านเนี่ยครับจะเปิดแค่ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดห้าโมงเย็นนะครับกะว่าจะออกมาตอนเที่ยงนะครับ แต่ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับผมเพราะว่าแดดเนี่ย ไม่ร้อนนะครับผมผมขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ามา สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ผมก็จอดตรงข้างร้านเนี่ยครับผมง่ายๆนะครับ แล้วก็มองเห็นจากในกระจกร้านได้ด้วยอ่าประมาณนี้ ครับบรรยากาศร้านนะก็จะเป็นสไตล์แบบสถานีรถไฟนะครับอ่าเนี่ยเครื่องดื่มมาแล้วนะครับ สั่งไว้แล้ว มีทั้งแบบ บรรยากาศแบบห้องทำงานนะครับ แบบสถานีรถไฟแล้วก็แบบ ชานชาลานะครับ ด้านนอกนะครับเป็น outdoor แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ครับ นั่งข้างในก็ได้ครับ แอร์เย็นมาก ได้ feel สถานีรถไฟจริงๆนะ ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวร้าน King Coffee เนี่ยครับเป็นร้านกาแฟสไตล์เวียดนามนะครับ ก็เลยมีกาแฟที่เป็นแบบลายกาแฟเวียดนามด้วยนะครับ แบบนั้นนะครับ อันแรกสุดเลย จะเห็นว่ามีกาแฟ signature ด้วยนะครับ เป็นกาแฟมะพร้าว กาแฟไข่ กาแฟลาเต้ชีสนะครับ แต่ที่เหลือน้ำปั่นใครชอบน้ำปั่นใครชอบโซดาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ นี่เนี่ยครับก็จะเป็นอาหารแบบอาหารเวียดนามเลยครับ มีเฝอมีบันหมี่นะครับผมเป็นตัวเนี่ยครับเหมือนเป็นขนมปัง ใส่หมูยออะไรประมาณนี้ครับผมปอเปี๊ยะสดนะครับ เหมือนกระยอนะครับกระยอทอดกระยอสดนะครับผม พิซซ่าเวียดนามนะครับ เส้นหมี่หมูย่างนะครับผมน่ากินไปหมดเลยนะครับแหนมเนืองหมูยอทอดก๋วยจั๊บยวนไข่กระทะ แล้ววันนี้ก็ทำให้ผมรู้ว่าตัวเฝอเนี่ยครับกับก๋วยจั๊บยวนเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ เฝอจะเป็นแบบนี้ครับก๋วยจั๊บยวนจะเป็นแบบนี้ครับ เส้นก็ไม่เหมือนซุปก็ไม่เหมือนครับ แถมเฝอเนี่ยมีเฝอเนื้อด้วยนะครับ ตัว ก๋วยจั๊บยวนเนี่ยจะเป็นหมูครับ แล้วก็มีหมูยอครับ ก็เลยสั่งเฝอไปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินละ ถ้าก๋วยจั๊บยวนเนี่ยยังพอกินบ่อยหน่อย ที่ร้านก็มีเค้กด้วยครับ มีเค้กมีทาร์ตหลายแบบเลย วันนี้นะครับผมขี่สกูตเตอร์มากับเนี่ยครับมากับป้ามี่ครับผมอ่าเป็นเพื่อนในกลุ่มสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับผมเราเป็นคนชวนมาแถวนี้นะครับ มาลองดูก็เลยอ่ะเนี่ยครับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาป้าสั่งอะไรครับ
ชา
ชา
ชาอะไรอ่านก่อนนะ ชาแคนตาลูปพีช
อ่าชาแคนตาลูปพีชนะครับ ส่วนนี้ครับของผมมาแล้วนะเป็นเฝอนะครับผม
เฟอเฟอเฟออ่ะ
เฝอเนื้อนะครับ เก้าสิบบาทป่ะ
เก้าสิบบาท
เออ เฝอนะครับ เก้าสิบบาท แล้วนี้ครับเป็นกาแฟเวียดนามครับ
อืมมาที่นี่ต้องทาน
แบบเย็น อ่า ไหนๆมาร้านกาแฟเวียดนามก็ต้องกิน กินกาแฟเวียดนามนี่แหละ
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะใส่ชุดอย่างนี้มา
อืม
ชุดประจำประเทศเขาเขาเรียกชุดอะไร
มันขี่สกูตเตอร์
นี่นะ
work เหรอ
ฮะ
มันจะขี่สกูตเตอร์ work
เลิศไงเลิศเลยนะถ้าขี่ถ้าใส่ชุดนี้ขี่นะ
เออ
ยังคิดจะใส่โจงกระเบนแล้วก็เสื้อคอกระเช้าเพราะทุกวันนี้ก็ใส่เสื้อคอคอกระเช้าอยู่แล้ว
เออ
อืมกางเกงยีน
แต่มันไม่เหมาะกับขี่สกูตเตอร์มั้ง
เอออ้าวโหเขาหลบทางให้เลยป้ามาจากไหนเนี่ยคอกระเช้ามาเลย
เออ นั่นดิ
นี่มีชุดนี้ค่ะเดี๋ยววันไหนถ้าเพื่อนๆมาเดี๋ยวจะใส่มา
เออ โอเค มาลองเฝอกันดีกว่าครับ ตัวเฝอเนี่ยครับ มันเป็น เนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับ ใส่อันนี้มาครับ เป็นไชเท้านะครับ เอาไปตุ๋นมานะครับ เอาไปต้มให้มันเปื่อยมานะครับ เมื่อกี้ชิมแล้วนะครับ แล้วก็ผักกะหล่ำนะครับผม เป็นกะหล่ำซอยนะครับ ที่เอาไปต้มนะครับ มีรสชาตินะครับ ออกเค็มๆ แล้วเส้นเฝอนะครับ เป็นแบบนี้ เหมือนเส้นหมี่นะครับ แต่มีความหนาขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนตัวเครื่องเนี่ยครับ เขาก็ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็บีบมะนาวไปนะครับ บีบมะนาว แล้วก็สาดเครื่องไปครับ เพราะผักเนี่ยเขาก็เด็ดใบมาให้ประมาณนึงแล้วนะครับผม ที่เหลือก็น่าจะกินได้เลยนะครับผม ชิมดูแล้วนะครับ รสคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แต่เส้นมันจะมีความเหลี่ยมๆหน่อยนะครับผม จะไม่เหมือนอ่าเส้นเส้นเล็กนะครับ เทียบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ไม่เหมือนอีกนะครับ เพราะว่ามันมีความแบบใส่มะนาวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวปรุงมะนาวลงไป อืม แปลกดีครับ เดี๋ยวลองกันเนื้อสักหน่อยครับ อืม
ไหนเนี่ย
อร่อยดี อันนี้ป้ามี่เขาสั่งมาเป็นอะไรนะ
ก๋วยจั๊บยวนค่ะ
ก๋วยจั๊บยวน อ่าโหดูเครื่องเยอะกว่าของผมเยอะเลยนะครับ
อืม ใช่ เนี่ย
อืม
เส้นเส้นเหมือนกันนะ
แล้วเส้นเส้น เส้นไม่เหมือน เส้นก๋วยจั๊บยวนมันจะเป็นแบบเส้นของผมมันจะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเส้นเล็ก
ไม่เหมือนเหรอ เอ้าเหรอ
อันนั้นอาจจะเป็นเส้นแบบหนึบๆหน่อย
อ้าว
อืม
แล้วแต่บางร้านบางร้านก็แบบน้ำก็จะข้นใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยไม่ได้ข้นมาก
อ่า ใช่ เหมือนน้ำใส
ค่ะ
แต่ก็มี
ก็จะมีหมูยอนะคะ
อืม มีหมูยอ
หมูยอแบบเหมือนทอดแล้วก็หมูยอ
อ่าหมูยอทอดมีไข่ หมูยอสด
หมูยอนึ่งอาหารสดแล้วก็มีไข่ต้มให้ฟองหนึ่งนะคะ
อ่ามีไข่ต้มนะครับ
อืมเครื่องปรุงก็มีพริกเนี่ยค่ะพริกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเผ็ดหน่อยใส่นิดเดียวพอ
อืม อ่า ครับ โอเค
เราก็ทานเผ็ดนะอ๋อมีหอมเจียวนะคะขาดไม่ได้นะอาหารเวียดนามนี่ต้องมีหอมเจียวมีหมูสับ
อืม อืม ใช่ มีหมูสับ
<laughs> กวนไปกวนมาคนไปคนมาเจอหมูสับนะจริงๆอ่ะ
เนื้อ
มาเนี่ยอยากจะกินพิซซ่าเวียดนามเผอิญเมนูนี้ไม่มีไม่มีค่ะวันนี้ไม่ได้ทำ
อืม
อืมเออเดี๋ยวไว้ลองอย่างอื่นด้วยเนาะดูในรูปน่าทานหลายอย่างเลย
อืม อันนี้ยังไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกัน อาจจะลองสั่งดูเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นกาแฟใส่ไข่นะครับ เขาบรรยายไว้ว่าตัวกาแฟใส่ไข่นะครับ ก็คือใส่ไข่แดงนะครับ แล้วก็นมข้นนะครับลงไปนะครับ แล้วก็มีความครีมมี่คล้ายเมอแรงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงต้องลองเมนูนี้แน่นอนครับ ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวเอาเป็นกาแฟใส่ไข่นี้เพิ่มด้วยแล้วกันครับ
เป็นกาแฟไข่นะครับ
ครับผม ที่ร้านเขามีสแกนจ่ายด้วยนะครับ สะดวกมากๆเลย ครับกาแฟไข่ มันต่างกับกาแฟมันใส่ไข่ยังไงนะครับ
ก็เป็นครีมไข่ครับ
อ๋อเป็นครีมไข่นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไข่ไก่สด
ก็เป็นไข่ไก่สดแล้วเรามาตีกับครีมให้มันขึ้นให้มันขึ้นขึ้นเป็นครีมแล้วเราก็เอามาใส่
อ๋อตีเป็นครีม อ๋อ ก็คือใส่เป็นลักษณะเหมือนฟองนมแต่ใส่แทนฟองไข่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ น่าสนใจครับผม นี่น่าลองครับ แปดสิบห้าบาทเองครับผม ขอบคุณครับ อืม มันเป็นกาแฟร้อนที่ใส่ครีมไข่ลงไปเย็นๆนะครับ feel คล้ายๆกับ Dirty Coffee นะครับผม ถ้าใส่แก้วใสๆมาน่าจะเห็นคล้ายๆกับ Dirty Coffee เลย อืม เวลากินเข้าไปอะครับ จะได้สอง layer นะครับ layer ล่างจะเป็นกาแฟร้อนนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับผม แล้วด้านบนอ่ะจะเป็นฟองครีมที่เอาไปตีกับไข่แดงนะครับ กลิ่นมันจะหอมๆนวลๆเหมือนกินขนม หวานนิดๆนะครับ ไม่หวานมาก แต่ว่ากลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็รสชาติความนุ่มนะครับ จะคล้ายๆกับเมอแรงอย่างที่เขาเขียนไว้จริงๆด้วยครับ คือมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบนวลๆอ่ะ เหมือนเหมือนกินเมอแรงนะครับผม แต่ว่ามันนุ่มนะครับ อร่อยครับผม นอกจากกาแฟที่เป็นสไตล์คาเฟ่เนี่ยครับ ที่ร้านเองก็ตอนนี้นะครับกำลังพัฒนาตัวสูตรกาแฟเวียดนามนะครับ แล้วก็กาแฟต่างๆนะครับ เป็นกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับสำหรับวางขายนะครับ เราสามารถซื้อกาแฟเนี่ยไปบด อ่าชงกินเองได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปก็มีนะครับผม แต่ว่ารอติดตามนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ขายนะครับ ใกล้ละนะครับ ที่ร้านบอกว่าใกล้แล้วก็อาจจะมีโอกาสมาอุดหนุนนะครับ ไปกินดู ก็วันนี้นะครับมากินร้าน King Coffee นะครับ อยู่ตรงสถานีรถไฟตลิ่งชันนะครับ เป็นคาเฟ่ที่แบบโอเคนะครับผม อร่อยแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเวียดนาม เป็นกาแฟเวียดนามครับ ถือว่าดีประมาณหนึ่งถ้าใครชอบกาแฟเวียดนามอาหารสไตล์เวียดนามผ่านตรงสถานีรถไฟตลิ่งชันก็ลองแวะดูได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย